มาเบิ่งควายหน่อยพี่น้องควายหน่อยผู้ใดเนาะพี่น้องน้อยๆอยู่เนี่ยควายหน่อยพี่น้องว้ายพี่น้อง ออกได้จักมือแล้วนี่ ออกได้จักมือนอนนี่เนาะ <laughs> เบิ่งลูกสาวเบิ่งพี่น้องลูกสาวน้อยหน่อยเอ้ย เบิ่งหน้าตาอีหลาบ่อนหลงแม่แล้วบ่ เอาแม่มันมาหาเด้อนะมันหลงแล้วเด้อนะ <laughs> หลงแล้วจักหลายปานใดมันบ่เคยเข้าสนามพี่น้องแม่นไปใส่เบิดเอ้า อย่าเอาหนีจากแม่เปิดจังไหนโคมนี่สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลมื้อนี้บ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเช้าคึกคักพี่น้องสายเลี้ยงสายขุนมีเบิดทุกสายพี่น้องเบิ่งคนพี่น้องคนแน่นเลยพี่น้องแน่นอีหลีพี่น้องอ้าวหอยยุ่ยมาแล้วไปเปิดราคากับหอยยุ่ยบาทนี่เปิดคลิปกับหอยยุ่ยควายงามๆเบิดพี่น้องมาเบิ่งแม่ สาวงามๆของหอยยุ่ยพี่น้องงามๆเบิ่งที่ละเพิ่งเบิ่งท้ายก่อนพี่น้องของหอยยุ่ย งามอีหลีสูสีกันมาฟังราคา หอยยุ่ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
เปิดจังใดก่อ
ตัวนี้เปิด 19,500 ค่ะ
19,500แม่สาวน้อย
สูง 125
สูง125 สายใด
แม่ร้อยสูงแม่ สร้างอุดร
สร้างอุดรลูกสาวสร้างอุดรนี่พี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นช่วยก่อน
แม่สูง 147ค่ะ
แม่สูง147แม่เพิ่นแต่ว่าสร้างอุดรพ่อเพิ่นนี่178พี่น้องสร้างอุดรบ่ธรรมดาใหญ่ยาวสูง120ได้เนาะ
125
125บวก
ค่ะ
เปิดราคาไว้บ่พอ 20,000 พี่น้อง 19,500 เนาะเพิ่นเปิดไว้แม่นี่งามพี่น้อง สายพัฒนา ลูกมีเรามีก่อลูกพอสร้างอุดรพี่น้องป้าดสุดยอดสุดยอดแม่นะแม่นี่ละบาดนี้
ตอนนี้ลูกท้องสุกค่ะ
เจ้าทองสุกเนาะเปิดจังได
ตอนนี้เปิด 24,500 ค่ะ
24,500 เบิ่งอ่องข้อเพิ่นพี่น้องอัตลักษณ์สุดยอดเลยพี่น้องเบิ่งอ่องข้อเพิ่น
แม่เพิ่นเป็นสายพญาหงส์ค่ะ
โอ้สายพญาหงส์ขาวเนาะบุ้ย14,500บ่โอ้เดี๋ยวก่อนโอ้ 24,500 24,500 เด้อพี่น้อง
24,000 แม่เป็นสายพญาหงส์พ่อเป็นสายทองสุกค่ะ
โอ้แม่พญาหงส์
ค่ะ
พอทองสุก
ค่ะ
งามงามพี่น้องควายเพิ่นพี่น้อง
อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนค่ะ
24,500 อัตลักษณ์สุดยอดหน้าตาสวยครับตัวนี้ ทายาท ช้างอุดร
ช้างอุดรค่ะ
สูง125แล้วความสูงเพิ่นพี่น้อง แม่เพิ่นสูง147เนาะแม่เพิ่นเนาะสุดยอดสุดยอด 29,500 ตัวเนี่ย 24,500 เนาะ
ตัวนั้น 19,500
เฮ้ยแม่นซะบ่
ตัวนั้น 19,500
โอ้ยโอ้ตัวนี้บ่พอ 20,000 โอ้แม่นพี่น้องตัวนี้บ่พอ 20,000 เนี่ยสลับราคากันพี่น้องไม่บ่พอ 20,000 19,000 กับ500 เลยพี่น้องหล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 งเปิดคลิปได้นี่เปิดคลิป
ลงแล้วลงแล้วมาเนี่ย อันนี้ เป็นเขาสมัยใหม่ค่ะ
โอ้บ่เบิ่งพี่น้องเขาสมัยใหม่มันเป็นจังไดห้อยยุ่ย
เป็นเขาทรงเสียค่ะเขาเปิดดีค่ะ
โอ้เขาเปิดดีเนาะหน้าหมอท้องชัดเจนเลยพี่น้อง
แข้งขายาวค่ะ
แข้งขายาวดีเล็บดีพี่น้อง
ชัดเจนเรื่องกระดูก แข้งขาใหญ่ค่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอดอันนี้ขั้นหอยยุยได้คัดสรรมาบ่ต้องห่วงเนาะ
ค่ะ
19,500เพิ่นเปิดไว้ควายงามเพิ่นพี่น้องเอาไปพัฒนาต่อยอดพี่น้อง บ่พอ 20,000 ตัวนั้นจึง 24,500 ตัวนั้นสีสันมันดีเนาะงามดีอัตลักษณ์อ่องข้อสุดยอดเลยแม่นั่นพี่น้องอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรหอยยุย
081 ค่ะ
081
682 ค่ะ
682
7596 ค่ะ
7596พี่น้องผู้ใดสนใจ
โทรมาต่อรองได้ค่ะมีบริการส่งทั่วไทยค่ะ
โทรมาต่อรองได้ตลอดเวลา บริการส่งทั่วไทยเนาะของหอยยุ่ยโปรโมชั่นสุดยอดเบิ้งถ่ายมันใหม่พี่น้อง19,500เด้อพี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้องตัวนี้ 24,500 ราคาควายเพิ่นพี่น้องสุดยอดมีเอกสารครบพร้อมเนาะเรียบร้อยพี่น้องถ่ายโดนๆพี่น้องเพราะว่าควายงามเพิ่นพี่น้อง ผู้ถือก็รอผู้ขายก็สวย <laughs> โอเคมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้องมันหมานเด้อ
จ้า
มาเบิ่งควายหน่อยพี่น้องควายหน่อยผู้ใดเนาะพี่น้องน้อยๆอยู่เนี่ยควายหน่อยพี่น้องว้ายพี่น้อง ออกได้จักมือแล้วนี่ ออกได้จักมือเนาะนี่เนาะ <laughs> เบิ่งลูกสาวเบิ่งพี่น้องลูกสาวน้อยหน่อยเอ้ย เบิ่งหน้าตาอีหลาบ่อนหลงแม่แล้วบ่
พี่แม่เพิ่นอยู่พี่จ้า
เอาแม่มันมาหาเด้อนะมันหลงแล้วเด้อนะ <laughs> หลงแล้วจักหลายปานใดมันบ่เคยเข้าสนามพี่น้องแม่นไปใส่เบิดเอา อย่าเอาหนีจากแม่เปิดจังไหนโคมนี่
10,000 กว่าบาทจ้า
หมื่นเท่าไหร่เหรอ
15,000
15,000แม่ลูกลูกชายหน่อยพี่น้องลูกชายน้อยๆอยู่พี่น้องนั่นหัวตาออก15เพิ่นเปิดไว้2ตัวเด้พี่น้องแม่บ้านๆลูกชายหน่อยๆเนาะ15เนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
088 จ้า
088
6362 จ้า
6362
538 จ้า
538โอ้ยพี่น้องราคาควาย15 2ตัวสุดยอดสุดยอดขอบคุณหลายๆหมานครับผม อย่างต่อมาเบิ่งสายเผือกเพิ่นพี่น้องแม่สาวสายเผือกเพิ่น โอ้เพิ่นผูกไว้พี่น้องเพิ่นผูกไว้สายเผือกเพิ่นผูกไว้เนาะพี่น้องเนาะบ่ มีเจ้าของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเอ้าของห้อยอูดตัวนี้โอ้ยกำลังหาเจ้าของอยู่เปิดจังไดแม่สาวเผือกนี่22เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง22 22,000แม่สาวสายเผือกเด้พี่น้องสาวอยู่พี่น้องเนาะ ยังสาวกำลังเนาะกำลังพร้อมผสมพี่น้องกำลังพร้อมผสมสายเผือกเพิ่นพี่น้องสูงอยู่ประมาณ100เกือบ127ได้ประมาณพูดอะต้นโตพี่น้อง อู้ยืนดีเนาะยืนดีดี อ๋อบ่แน่เนาะ โอ้เบิ่งพี่น้อง ไม่มั่นใจได้นี่พี่น้องเอาไปรุ่นเอาเนาะเพราะว่า สูง127ได้เพิ่นว่าความสูงเพิ่นเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้อง เนาะทางนี้แฮงงามคักเพิ่นว่า <laughs> โอเค โอ้ยเพิ่นหล่อมาเบิ่ง <laughs> ยืนดีเนาะ22โอ้22ของหอยอุดต่อรองได้เพิ่นว่ามาขออนุญาตเบอร์โทรหอยอุด
094
094 038 6243หอยอุดจากทรายมูลฟันน้ำนมพร้อมผสมหรือบ่แน่เอาไปรุ่นเอาเพิ่นปล่อยไว้กับควายผูเพิ่นว่าเนาะอ่ะ
ว่ามันรักข่อย
มันหมานขอบคุณหลายๆครับผม
แต่ยอด เออเข้าใจอยู่
<laughs> อ่ะ อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายคึกคักแห้งพี่น้องเนาะบรรยากาศอุ้ยพี่น้องย่างไปใส่บ่ได้เลยมันแน่นพี่น้องเนาะคนซื้อหลายห้อยนั่นก็ได้มาหลาย โอ้ยเบิ่งพี่น้องเนาะควายเฮียอ้าวห้อยโยมาแล้วบ่มื้อนี้ ปุ้ยห้อยโยเสี่ยวโยได้มื้อนี้ได้13ตัวแล้วเพิ่นว่าโอเค <laughs> อ้าวมันหมานเด้อ พ่อแตะกับมันแล้วอ้อพ่อแตะเพิ่นว่าพ่อเสงกับมันแล้วว่าถือตาปีมาอ่ะย่างต่อพี่น้องผมก็ย่ำหาบ่อนเว้าบ่อนจาเพราะว่ามันย่างยากพี่น้องเนาะย่างยากมาเบิ่งแม่ลูกลูกสาวงามงามมาขออนุญาตเพิ่นทางเพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้องลูกสาวงามงามนี่ ขออนุญาตลูก ขออนุญาตเด้อเปิดจังไดครับนี่26 26,000แม่ลูกลูกสาวงามพี่น้องลูกสาวเพิ่นงามงามเบิ่งลูกสาวเพิ่นใหม่พี่น้องนี่สีสันลูกสาวเพิ่นจ่ายลูกดีๆควายแม่บานๆพี่น้อง26เพิ่นเปิดไว้ห้อยยางกำลังปีอยู่นั่น อ่ะเบิ่งพี่น้องห้อยยางกำลังเปิดปีว่าเพิ่นสิซื้อเท่าใดว่าซั่นเพิ่นกำลังมาต่อรอง26เนาะลูกเนาะ26ลูกสาวงามพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นแม่บ้านๆแม่สูงอยู่130บวกโดยประมาณเบิ่งทั้งถ่ายเพิ่นพี่น้องเนาะเข้าไปบ่ได้ข้างในเนาะอ่ะ26มา ขออนุญาตเบอร์โทรลูก081 592 3845เนาะเพิ่นมาจากทางซีเจตเนาะจากซีเจตพี่น้องเพิ่นเชี่ยวมาก็สิหูนี่ <laughs> เพิ่นมาจากทางซีเจตอ่ะ ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องเนาะนี่บรรยากาศการซื้อการขายควายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ บ้านสมหวังชาแนลกำลัง ลุยกำลังเลาะเพราะว่ามันไปยากพี่น้องเนาะ คนกำลังมาต่อรองเพิ่นนี่พี่น้องทางนี้ มาทางพี่น้องมาเบิ่งควายงามเพิ่นทางพี่น้องเนาะ ควายงามมาขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผม ขออนุญาตถ่ายทำเปิดจังไดครับตัวนี้
24,000
24,000เนาะ24,000เป็นแม่แยกลูกหรือแม่สาวฮึ แม่สาวอยู่เนาะแม่สาวพร้อมผสมงามๆพี่น้องเบิ่งแข้งขาสุดยอดเลยพี่น้องอ่ะ24,000สูงอยู่ประมาณ130บวกเนาะ130บวกได้พี่น้องพูดอ่ะต้นโตดีๆได้พี่น้องยาวอาดลาดแต่ว่าควายหลายเขาไปทายก้นบ่ได้พี่น้องเขาไปทายถ่ายบ่ได้แข้งขาดีต้นโตดีๆพูดอ่ะแม่สาวพร้อมผสมนี่พี่น้อง24,000สูงดียืนดียาวดีพี่น้องอ่ะเป็นตาเลี่ยงอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
098
098
854
854
4764
4764เพิ่นมาจากไสฮึ
เขาเป็นแก้วยโส
ข้าเมืองแจวยโสธร24เพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรฝากไว้แม่สาวพร้อมผสมราคาเบาๆขอบคุณหลายๆหมานครับผม อย่างต่อพี่น้องมาทางพี่ มาเบิ่งควายมีทุกสายเลยพี่น้องสายเนื้อสายขุนสายเลี้ยงมีเบิดเพิ่นได้ขายไปก็มีอ่ะเบิ่งเนี่ยพี่น้องมาเบิ่งผู้หน่อยขออนุญาตครับผมเปิดจังไดครับตัวนี้ 23,000 แข้งขาดีๆเนาะแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงแน่นิดนึงพี่น้องเบิ่งต้นโตหน้าตา2 3โค้งสร้างเพิ่นดีพี่น้องควายตัวนี้โค้งสร้างดีสูงใหญ่อนาคตเป็นตาใหญ่แห้งควายตัวนี้พี่น้องพูดอ่ะสูงอยู่ประมาณ135บวกคุณได้พี่น้องพูดอ่ะต้นโตบักผู้น้อยแหละพี่น้องผู้น้อย งามงาม2 3เพิ่นเปิดไว้เนาะอีกตัวนึงเหรอครับ 13เนี่ยตัวนี้13ราคาเบาๆพี่น้องเอาไปต่อยอดได้บักปูน้อยเอาไปต่อยอด13ราคาเบาๆเอาไป สร้างเนื้อสร้างหนังขึ้นมาต่อยอดได้เนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
091
091
049
049
3297
3297ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพื่อนใดพี่น้อง2ผู้ คนละราคา23กับ10 10อย่าง13เท่านั้นเด้อพี่น้องเอ้ามันหมานขอบคุณหลายๆครับผมมันหมานครับผม ได้แล้วบ่เดี๋ยวนี้ ยังอยู่ โอ้ใส่ล่ะอยู่ใส่ล่ะโอ้อยู่ทางพุ่นมารอโอเคเอามันหมานเด้อครับผม อ่ะย่างมาทางพี่น้อง อ่ะปกติแล้วบ่ใครได้มาทางพี่น้องเพราะแต่ว่าก็เห็นบักปูอนาคตพอพันธุ์
จังไหนสัมภาษณ์ตัวนี้ก็ได้ แม่ลูก
ใส่
แม่ลูกครับ
โอเคใส่ล่ะ
นี่ครับ
เปิด จังไหนแม่ลูก
แม่นมันด้วยครับเนี่ย
โอ้แม่กับม่านลูกสาวกับพร้อมเด้พี่น้องได้ลูกสาวพร้อมป้าดเบิ่งท้องแม่เพิ่นพี่น้อง
ครับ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 
ท้องอ่างลางเลยเนาะ
ครับ
อ่างดีดีเนาะลูกสาวเพิ่นโอ้แม่เพิ่นอ่างดีครับพี่น้อง
อ้างดีครับ
แต่ว่าความสูงนี่ประมาณ100บืนใส่130 บ่ถึงปานใดเนาะ
เงิน 130ครับ
โอเคประมาณแต่ว่าท้องสุดยอดเลยเบิ่งเขาวงเขาเพิ่นพี่น้อง
ครับ
วงเขางาม แม่เพิ่นแต่ว่าลูกสาวนะลูกสาวเพิ่นน้อยๆอยู่แต่ว่ากระท้องแล้ว
ครับครับ
การจ่ายลูกสุดยอดพี่น้องนั่นลูกสาวเพิ่นได้พี่น้องเนาะเปิดจังไดก่อน
เปิด 33,000 ครับ
33เด้อพี่น้อง2ตัว3หัวใจท้องใหญ่เลยเด้อพี่น้องพูดอ่ะอู้พี่น้องเอาไปกินน่องเนาะได้มาคมเดียวบ่
ครับ
โอ้ได้มาคมเดียวขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
087
087
01
01
88
88
614
614พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองห้อยหยังก็คือ
ห้อยเคียงครับห้อยเคียง
ห้อยเกียง
ครับ
จาก
อำเภอกุดชุม
กุดชุมยโสธรพี่น้องแม่ลูก
ครับผมได้ย่องอยู่ที่หนึ่งได้ขายดีกว่า <laughs> ได้การ
โอ้บอกโอเคขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณ
ติดตามตลอดกดแท้กดยังไงตลอดครับ
โอเคขอบคุณหลายๆครับผมแม่ลูกเด้พี่น้องแม่ลูกลูกแม่งามๆพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาทักมาครับเดือนใดพี่น้อง มันมาเด้อขอบคุณหลายๆครับผม มาเบิ่งอนาคตพ่อพันธุ์พี่น้องงามๆต้นนี้พี่น้อง ควายผูหน่อยงามพี่น้องขออนุญาตครับผม เพิ่นโอ้เพิ่นกำลังต่อรองพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองแบบผูหน่อยงามๆหน้าตารอๆพี่น้องรอครับเขาเปิดกว้างเขาใหญ่ เพิ่นให้เท่าใดแล้ว โอ้เพิ่นกำลังให้ หลายคนให้เพิ่นว่า <laughs> กำลังให้อยู่เพิ่นกำลังคนมาสนใจเพราะมันรอดิพี่น้องควายรอเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์ก็ได้สูงอยู่ประมาณเกือบ140พุ่นเนาะความสูงเพิ่นเกือบเด้พี่น้องพุ่นน่ะสูงพี่น้องต้นโตดีๆห้อยเวียดกำลังเบิงห้อยเวียดกำลังเบิงเพิ่น ใหญ่ มันรอพี่น้อง ต้นโตดีเนื้อหนังดีต้นโตดีเพิ่นกำลังต่อรองให้เพิ่นต่อรองเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตครับ แม่สาวบ่ฮึ แม่สาว เปิดไร่ละจังไดครับ
ใช่ครับ
ไร่ละจังได เปิดไว้ไร่ละจังไดครับ
โอ้ตัวนี้มาซื้อต่อเพิ่นครับ
โอ้มาซื้อต่อเพิ่นซื้อไปแล้ว
เพิ่นว่าครับว่าสิเอาไปเลี้ยง
โอ้บอกว่าสิไปเลี้ยงต้นน่ะซื้อมาเท่าไหร่
10,500ครับ
10,500โอ้ยพี่น้อง 10,500 ตัวนี้ดิ
ตัวนี้ 10,000 ครับ
11,000 โอ้ราคาควายเพิ่นซื้อไปเลี้ยงเป็นตาเลี้ยงเนาะ
ครับ
ควายบ้านๆเฮาเป็นตาเลี้ยงตาเลี้ยงพี่น้อง หมื่นก็500 11,000 สองตัวเด้พี่น้องควายหน่อยงามๆเพิ่นซื้อไปเลี้ยงเป็นตาเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอด มันงามเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมอันนี้คือข้อมูลราคาควายเพิ่นซื้อไปแล้วเด้พี่น้องตัวนี้ อ่ะย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งควายทางพี่น้องเนาะแม่ลูกกันเพิ่นกำลังต่อรองทางพี่น้อง มาเบิ่ง ขออนุญาตครับเปิดจังไดโคมนี่
โอ้ยว่าจะเอา31,000ครับ
หรือแยก 31 สองตัวเนาะสองตัว31พี่น้องเออ บ่ได้มีผู้มักอยู่ว้าย31เท่านั้นนี่พี่น้อง ลูกแม่บ่นี่
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่พร้อมอุ้ยแม่สูงอยู่เด้พี่น้องโอ้ย โอ้ยสมัยก็ฉีดคักแท้
คันว่าไหนเอา200ไปขอนับใจกันซ้ำนั่น
เพิ่นหยอกหรือเพิ่นเฮ็ดอีหลีนั่น
เอาแทนแล้ว
เฮ้อ
พี่หยอกกันบ่ล่ะ
เพิ่นหยอกกัน คิ้วสีคิ้วสีเพิ่น <laughs> เพิ่นหยอกกัน ห้อยจากเวียดเพิ่นหยอกกัน31เพิ่นเปิดไว้แม่โครงสร้างดีดีแม่ใหญ่
31
ร้อย
แม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่ลูกงามเนาะลูกงามเลยพี่น้องเบิ่งสีสันลูกเพิ่น เบิ่งหันนี่ห้อยเวียดเพิ่นหยอกกันก็เลยคิ้วสีซะเด้พี่น้องนี่แม่เพิ่นพี่น้องเบิ่งท้ายนี่ท้ายลูกเพิ่นพี่น้องอ้างดีท้ายลูกเพิ่นก็อ้างดีแม่เพิ่นสูงนี่พี่น้องโครงสร้างดีดี135บวกแม่เพิ่นพี่น้องพูดน่ะสูงอยู่31เพิ่นเปิดไว้30,000กับ1,000เด้อพี่น้องเด้อ31,000นี่ เบิ่งราคาควายเหมือนนี้เนาะ ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
08
08
214
214
98
98
168
168พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองแม่ลูก31เพิ่นเปิดไว้เป็นแต่เอาไปเลี้ยงพี่น้องขอบคุณหลายๆมันครับผม มาเบิ่งควายรอ รอเนาะ รอเขาเปิดกว้างสีสันดีดีพี่น้องได้สีแดงตืมมาพร้อม
ฉีดหยอก
<laughs> ห้อยเวียดเพิ่นหยอกห้อยหยังก็คือซื้อเพิ่นฮื้อนั่น
ห้อย
ห้อยหยังฮื้อ ซื้อเพิ่นอันห้อยเวียดอันเพิ่นเว้าดีดีห้อยเพิ่นน่ะแต่ว่าบ่ได้ฮู้ซื้อเพิ่นฮู้แต่ซื้อหยางอันนี้เพิ่นเปิดเท่าใดบาทนี่
เปิด15ครับ
15 15,000รอๆพี่น้องรอควายรอเพิ่นพี่น้องห้อยเวียดก็อยากเอาไปไว้บ้านเพิ่นได้มันรอ15เพิ่นเปิดไว้สูงอยู่ประมาณ127บวกพุ่นเด้พี่น้องพุ่นน่ะหน้าตาต้นโตเขาเปิดกว้างดีหน้าหมอทอง อ่ะสุดยอดการยืนดีพี่น้องไปตาเอาไปต่อยอด15เนาะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นพี่น้อง
06
06 11
721
721
865
865เนาะ แม่นบ่หรือ8 865ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้อง15ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้อ้าว มันมาเด้อขอบคุณหลายๆครับผมนี่เพิ่นกำลังต่อรองกับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางบ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมารอชม อ้าวยังอีกทางหนึงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ได้กี่ตัววันนี้ได้กี่ตัว
ได้10 ตัวแล้ว
10 ตัวแล้ว พอหรือยังหรือเอาอีก
บอเอาเต็มรถเลย
ไปเรื่อยๆโอ้ไปเรื่อยเอามัน ทักทายหอยเวียดเอ้า ผู้ใดมาเฮ็ดเพิ่นนี่ควายแม่สาวงามงามของเพิ่นพี่น้องสีสันดีดีตนโตดีพูดอ่ะ งามครับ สูงอยู่ประมาณ135พี่น้องพูดอ่ะสูงคักเนื้อหนังตนโตสุดยอดเลยแม่สาวพร้อมผสมนี่พี่น้อง สวยๆเดี๋ยวจึงไปเบิ่งหน้าถ่ายเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พูดอ่ะงามเนื้อหนังดีพี่น้องเนาะอ่ะ เปิดจังไหนตัวนี้ขออนุญาตเปิดจังไหน เปิดเท่าไหร่
37,000
37,000พี่น้องงามงามงามอีหลีพี่น้องเนาะ37,000พี่น้องพูดอ่ะงามอีหลีพี่น้อง37,000ได้แม่สาวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องสายพัฒนาอีหลีพี่น้องสวยสวยสวยครับพี่น้องเนาะเบิ่งถ่ายก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะมาเบิ่งทางหน้าเอามาเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องสวยเนาะ สวยครับพี่น้องสีสันดีดีต้นโตดีครับพี่น้องพูดอ่ะเข้าไปได้บ่ไกลได้พี่น้องเพราะว่ามัน ควายแน่น37เนาะ37แม่สาว งามงาม สูงได้บ่135ได้เนาะบวกเนาะ35บวกเลยความสูงขออนุญาตเบอร์โทรครับผม เอาออกปกอยู่ออกปกอยู่ขออนุญาตเบอร์โทร
097
097
318
318
1247
1247พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องงามงามพี่น้องเนาะเอ้าตัวนี้ก็แม่นบ่คมนี่เท่าไหร่
ผมมีกับ35,000
35,000โคมนี่แม่ลูกลูกแม่ที่พี่น้องโคมนี่35แม่บักใหญ่นี่พี่น้องพูดนะแม่บักใหญ่ แม่ สวยลูกสาวสวยพี่น้องแม่ใหญ่แม่งามลูกสาวงามพี่น้องนะ35เพิ่นเปิดไว้พี่น้องตัวนี้35โอ้งามของเพิ่นพี่น้องนี่เบอร์มือหันได้พี่น้องเนาะเบอร์เก่าเบอร์มือหันนี่แหละพี่น้องเนาะ ตัวนี้37ตัวนี้35 2ตัวแม่ลูกพี่น้องเนาะ สุดยอดสุดยอดหอยเวียดกำลังต่อรอง อย่างต่อพี่น้องเนาะ <laughs>
อย่าไปเฮ็ดอย่ามีความคิด
บ้านสมหวังชาแนลผ้าพี่ผ้าน้องมาเลาะชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปนี้เอาแค่นี้ก็น้องพี่น้องน้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องคอยพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนพี่น้อง กับบรรยากาศการซื้อการขายการเปิดตลาดเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ